ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้นะฮะได้ดูซีรีส์เกาหลีชื่อดังจาก Netflix กันมาแล้วนะครับที่กำลังมาแรงตอนนี้มากๆเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่อง Squid Game นั่นเองนะฮะหรือชื่อภาษาไทยก็คือ Squid Game เล่นลุ้นตายที่ว่าด้วยการที่จับคนที่อยากจะได้เงินนะครับมาแข่งเกมสุดพิสดารกันซึ่งแต่ละเกมที่จะเล่นเนี่ยเป็นเกมพื้นบ้านของเกาหลีนะครับหรือว่าเกมง่ายๆนั่นเองซึ่งถ้าหากว่าเราเอาชีวิตรอดได้เนี่ยก็จะได้รับเงินมหาศาลนะครับหลักพันล้านวอนกันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าแพ้เกมใดเกมหนึ่งแล้วก็จะถูกกำจัดนั่นเองนั่นก็คือตายโหงเลยนะฮะโดยที่หลายคนก็รู้กันนะครับว่ามันมีหลายเกมมากๆแต่ก็เกมที่ดังที่สุดแล้วก็มีคนเอาไปลง TikTok TikTok กันเยอะมากๆเลยก็คือเกม A E I O U นั่นเองที่จะมีหนูน้อยคนหนึ่งหลับตานะครับเหมือนเล่นซ่อนแอบนะฮะอยู่หลังต้นไม้นะครับ แล้วก็จะพูดว่า A E I O U ระหว่างนั้นเนี่ยให้เราเดินไปหาน้องให้ได้ใกล้ที่สุดนะครับแต่เมื่อใดที่น้องหันมาเนี่ยนะครับทุกคนต้องหยุดนิ่งนะถ้าหากว่ามีการขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับคุณก็จะตายทันที นี่คือหนึ่งในเกมของ Squid Game นั่นเองนะฮะทุกคนจริงๆแล้วจะมีอีกมากมายนะครับว่าจะเป็นเกมดีดลูกแก้วเกมชักเขย่อนะครับเกมดูกระจกนะฮะที่ใครเหยียบกระจกผิดก็จะตกลงไปตายอะไรอย่างนี้นะครับเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆเลยแล้ววันนี้ผมจะเอาจอร์ดี้มาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงกันใน map ที่มีชื่อว่า First Game ที่ reference มาจากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game นั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันนะฮะ อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นไอ้เหี้ยสวัสดีพวกหน้าส้นตีนทั้งหลายแม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเราอยู่กันในเว็บเกม Roblox กันอีกเช่นเคยไม่ได้เจอกันนานอะไรวะเมื่อวานกูก็ลงคลิปอยู่เลย <laughs> โอเคนะฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะอยู่กับผมซินเองสุดหล่อหมาตายควายตะลึงสุดเกเรวันนี้ฮะผมมาเล่น map ที่มีชื่อว่า First Game ใช่แล้ว <laughs> มันคือ map ที่มาจากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid หรือ Squid Game นั่นเองนะฮะโอ้คุณเจ็บปากมากเลยมันเป็นคนละ map กับที่พี่คชาเล่นนะนะพี่ชายผมเล่นนะครับพี่คชาเล่นอีก map หนึ่งนะฮะนี่เลยนะฮะเรื่องนี้โคตรมันนะบอกเลยนะเออกติกาอะไรผมเล่าไปหมดแล้วเนาะเออเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาจอร์ดี้นะฮะให้จอร์ดี้มาเอาชีวิตรอด <laughs> มาหาเงินล้านวอนกันหน่อยดิมาหาเงินหนึ่งพันล้านวอนกันหน่อยดิที่เกาหลีนะดูที่จอร์ดี้กูจะผ่านหรือเปล่า <laughs> ไป let's go เข้าเกมกันเลยดีกว่า โอ้เย่อุ้ยเพลงประกอบนี่ใช่เลย <laughs> จอนดี้มาแล้วไอ้จำจอนดี้กูใส่เสื้ออย่างนี้นี่เสื้อขาวจั๊วเลยจอนดี้จอนดี้กูจนไงไม่มีเงินใช้หนี้อุตส่าห์ไปซื้อยาคูแม่ค้าข้างบ้านมาแล้วเขาก็แบบ <laughs> ผมไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหมจอนดี้นะจอนดี้ก็เลยมาที่นี่ที่นี่คือเอ่อถ้าใครดูในซีรีส์ก็จะรู้ว่าตรงนี้มันคือที่รวมตัวนะฮะของเหล่า คนที่จะไปเล่นเกมนี้กันนะครับชิงเงินล้านวอน แล้วนี่เกมกำลังจะเริ่มในอีก สองนาทีเออประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวินะฮะแล้วทำไมกูใส่เสื้อแปลกแปลกกับชาวบ้านก็วะไม่เห็นกูมีเลขกับเขาเลยเฮ้ย น้องผู้หญิงบอกทำไมเราไม่เห็นมีเลขเลยก็มึงมันเป็นแมลงสาบไงควายเอ้ย เอ่อเหมือนตัวเกมนี้เพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับแล้วก็มีอยู่แค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือเกม A E I O U นะครับที่หลายคนรู้จักกันนะครับว่าคนที่เล่น TikTok ก็น่าจะเจอนะแม่งมีคนเอาไปลงกันเยอะเลยอย่าลืมไปดูถูกลิขสิทธิ์กันที่ Netflix นะทุกคนนะ ไอ้เอาเบคอนด้วยเขาเปลี่ยนชุดกันหมดแล้วอ่ะ กูขอรีตัวตายรอบหนึ่งได้ไหม <laughs> จอนดี้จอนดี้กูตายไม่ทันได้เล่นเกมเลยตายซะละ อ้าว ครั้งนี้ไม่ต้องใส่ชุดกันแล้วฮะ น่าจะเป็นแบบสิทธิพิเศษไงของจอนดี้อ่านี่ไงใส่ชุดแล้วกูนึกว่าแบบสิทธิพิเศษโอเคเข้าเกมเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันในตัวเกมกันเลยนะใครที่เคยดูซีรีส์มาแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันเล่นยังไง เงินล้านวอนต้องเป็นต้องตกเป็นของจอนดี้เท่านั้นเว้ย เสียงน่ากลัวมากเลยนี่ฮะนี่ไอคนคุมคนคุมคนคุมเกมก็จะอ่ามันจะแต่งตัวประมาณนี้แหละนะฮะหน้าถีบหน้าหน้ากระโดดตบเลยโอเคจะเริ่มแล้วมา ผมพร้อมที่จับเงินล้าน <laughs> ไปเลย มาแล้ว นี่ฮะนี่คือเกม A I O U นะครับซึ่งกฎการเล่นนั้นผมก็อธิบายไปแล้วเนาะมันจะมีตุ๊กตาอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วมันก็จะพูดเสียงเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงดังๆเดี๋ยวกูไม่ได้ยินมันจะพูด A I O U แต่มันจะพูดเป็นภาษาเกาหลีอืมเดี๋ยวมาดูดิ เอาเลยนะเริ่มเลยเว้ยเอาละ มาจะมาเดินเดินมาแล้วมาเดินเดินเดิน เอาเอาเอาคนตายมีคนตาย เอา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 เดินทำไมโง่พวกมึงเนี่ยไปแล้ววิ่งวิ่งเลยจอร์ดี้เจ้ามันหันมาแล้ว เฮ้ยเชี่ยมันวิ่งไปได้ไงวะเนี่ยมันบั๊กหรือมันอ้าวตายโง่เลย วิ่งวิ่ง A E I O U โอ้โหตายเรียบตายเรียบเลย หันไปดิไอเวนกูน่าวิ่งเลยไอเราเราจะหลบหลังไอตัวนี้เราจะ ไม่ได้แดกกูหรอกอุ้ยมีคนตายอีกแล้ว วิ่ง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  จอนดี้ตายอ่ะ ไม่นะจอนดี้ แค่เกมแรกมึงก็ตายแล้วเอออะไรวะเฮ้ยไม่ยุติธรรมเลย ถ้าเป็นในหนังจริงๆก็คือจอนดี้ก็คือตายโหงมาแล้วทุกคนนั้นก็คือแบบเข้าโลงศพในกล่องนั่นเลยอ่ะมันจะมีกล่องใช่ไหมเป็นกล่องของขวัญแบบส่งของขวัญไปให้แม่แม่มึงดูอะจอนดี้ <laughs> แบบนี่ลูกชายมึงตายโหงแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเราต้องเอาใหม่ทุกคนผมต้องผ่านภารกิจของเกมนี้ให้ได้โอเคผมรู้ทริคแล้วฮะคือไอ้ตุ๊กตานั้นมันจะพูดว่า A E I O U แล้วก็มันจะมีเทคขึ้นด้านล่างนะครับว่ามึงหยุดนะฮะโอเคแต่มันมีเวลาจำกัดไงเออมันก็ตื่นเต้นน่าดูเลยรอเลยแล้วกันนะเออรอรอบต่อไปแล้วกัน <laughs> จอนดี้กูนอนคว่ำเลยโดนยิงตายเอาใหม่เว้ยเว้ยแม่งคนไทยก็เยี่ยมกันนะเนี่ยเว้ยเด็กไทยแม่งมาเล่นเกมนี้เยอะเลยทักทายหน่อยแล้วกันโยโย่อ้าวคนนี้มันมาคู่กันสองคนแหมขอให้มึงตายคู่นะไอเวนคิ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 เดี๋ยวก็ตบให้โอเคไป เข้ากันเลยดีกว่าเริ่มเริ่ม อ้าวเฮ้ย อ้าว <laughs> ว้าว ว้าว what the fuck อะไรกันวะ เกมยังไม่ทันเริ่มเลยมึงตายโหงกันหมดแล้ว what the fuck เกมบั๊กอย่างว่านะฮะเกมก็เพิ่งสร้างให้เวลาเขาหน่อยละกันโอ้ยแม่งหันมาทีหนึ่งตายยกชุด ไม่มีใครชนะเกมเมื่อกี้เลยโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วอ่ะมาอันนี้น่าจะของจริงนะทุกคนนะโอเค <laughs> นี่ไอ้ไอ้ไอ้คู่ไอ้คู่รักสองคู่นี้นะทุกคนนะจับตาจับตูดดูมันไว้ดูวันตายของมันนี่มีด่านเดียวเหรอใช่ตอนนี้มีด่านเดียวไอ้โอ้ยนี่มันโอ้โหวัยรุ่นหน้าม้าไอ้วัยรุ่นตาเด็กสมบูรณ์ก็มามาไอ้เฮ้ยกู เดินแล้วกัน เอ๊ะหยุดหยุดเอาตายไปแล้วดึงนี่อุ้ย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 โอ้ตายเกินเลยโอ้ไม่นะ น่ากลัวกูจับตาจับตูดดูไอ้ไอ้สองคู่รักด้านหน้ากูนี่แหละทุกคนมันจะแบบหยุดนี่ไอ้ตายโง่เดินทำไม นี่เหมือนอยากไม่ตายคู่รักนั่นอ่ะกูต้องการให้คู่นั้นตายกูอิจฉาจอนนี่อิจฉาจอนนี่อยากมีแฟนบ้างจะมาหยุดก่อนอุ้ยเอาตายแล้วยังยังคุณว่ามันตายแล้วสองคู่นี้มันยังไม่ตาย ไป อาจจะ โอ้เอาเอาเดินทำไมนะหนุ่ม เผลอเดินเผลอเดินก็ตายดิครับอืม อย่าให้ตุ๊กตานั้นหันมาเขาจะ ตายไปโอ้โหทุกคนด้านหน้าตายเกิดเอ้าเดินเดินทำไมเดินทำไมเอาเดินเอาคุณผู้หญิงอย่าเดินนี่ครับ เอา เอาเอาเมียมันตายแล้วทุกคน <laughs> เมียมันตายแล้ว มันจะเร็วขึ้นนะทุกคนนะอ้าวผัวมันตายด้วยสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเลยคุณ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ไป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 อ่ะหยุดหยุดโอ้โอ้โอ้ เดินแล้วกันนะอืม โอ้ยโอ้ย ใจเย็นครับ เอ้ยใจเย็นครับตุ๊กตา เอ้ยไม่รีบไม่รีบ เฮ้ยเข้าแล้วเย่มาแล้วเว้ย <laughs> สนุกจริง อ๋อโอ้ยเชี่ยหนุ่ยตายมึงอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเหรอทำไมมึงเดินช้าจังอะ เอาเอากระโดดทำไมหนุ่ม <laughs> ตายดิครับผู้สาวกระโดดทำไมตรงนั้นน่ะ เออเฮ้ยสนุกดีว่ะเฮ้ยเออ และแล้วจอนดี้ก็ได้จับเงินล้านไปแล้วแป๊บหนึ่ง <laughs> สุดยอด very good กูสะใจคู่ไอ้คู่รักเมื่อกี้ที่มันบอกว่าเราจะจับมือไปด้วยกันอะไรเงี้ยอืมเป็นไงล่ะตายโหงเลยโอเคต่อเลยได้ไหมขอต่อหามาไหนมันยังมีอยู่อีกไหม <laughs> นี่มันเอาอีกแล้วไอ้นี่เราไม่รีบนะฮะเราผมครั้งนี้ผมจะรอดูคนตายไงอยากดูว่าพวกนายเนี่ยนะมาจับเงินล้านแล้วจะโง่กันขนาดไหนกันทีเดียววะไหนดูดิขอดูหน้าตาพวกนายหน่อยเอาวิ่งไปเลยวิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไป อ่ะเจ็บปั๊บ ตายแล้วอือเอาเอามัน <laughs> มันเดินได้ด้วยเว้ยมันตายแล้วกูเลยยังชอบไม่รีบครับผมไม่รีบอืม อ่าไปพวกนายไปพวกนายไป แกปั๊บปั๊บอ่ะตายตายโอเคตายไปอีกสามทุกคนศึกนี้ โหดแท้ เอาเอาเดินทำไมเดินทำไม อาจารย์ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเอานี่นี่เดินด้านหลังเดินด้านหลังเอาเดินตายดิครับคุณผู้หญิงนิ่งเลย วิ่ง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 หยุด โอเคอืมตายสองอืมเอาเดินทำไมไอ้หนุ่ม <laughs> รีบเหรอรีบจับเงินล้านหรือไงจ๊ะไปแล้วจ้า อืมกูโอ้เอาโอ้ตายตายเรียบกูไม่ชอบไอ้ไอ้ผีเสื้อนี่เลยว่ะอืมมันเด่นเกินไปอ่ะขอให้มันตายได้ไหม อาจารย์ อืมตายพวกแถวหน้าตายอีกแล้ว กูอยู่หลังสุดเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้ตายโอ้ตายเรียบตายเรียบไอ้พวกแถวหน้าตายเรียบเลยไอ้จ้าครับไปเลยไอ้จ้า อือหืออือหือยังไม่มีใครตาย อาจารย์วิ่ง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 จอห์นนี่วิ่งอาจารย์เอาเอาจอห์นนี่กูตายโอ้ไม่น่าเลย จอห์นนี่ตายเลยโอ้เบรกไม่ทันไงเออเครื่องมันแรงเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนอนนิ่งเลยเอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเอาอีกสักรอบแล้วกันนะทุกคนนะอีกสักรอบเออสนุกดี คือถ้ามันมี map อื่นด้วยมันจะสนุกมากเลยก็คือมันจะมีเกมอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม เดินบนกระจกใช่ไหมที่แบบดูกระจกอันไหนเป็นกระจกจริงกระจกปลอมอะไรเงี้ยแล้วก็มีเดทลูกแก้วเออแล้วก็แบบมี เขาเรียกอะไรเกมโจรกรรมกันในห้องนะฮะสามารถเอาอะไรมาทุบกันก็ได้นะครับที่จำไม่ผิดนะ มีอะไรอีกมีชักเขยอร์นะฮะเออเพราะเกมก็เพิ่งสร้างนะครับสร้างได้ประมาณแบบ 24 ชั่วโมงเองก็รอกันต่อไปนะฮะเผื่ออนาคตมีแบบใหม่ๆเดี๋ยวไว้มาเล่นกันอีกแต่ขออีกสักตาหนึ่งสุดยอดจริงชอบ วิ่งวิ่งรอแล้วกูวิ่งรอแล้ว ดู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 อะไร ดูเทคนิคเหรอไปแล้วโว้ย หยุดก่อน เอ้ยแกตายโอ้ยข้างกูเลยข้างข้างกูเลย เอาเอาเอา <laughs> กูตาย กูตายกูรีบกูรีบเกิน กูตายเลย เวนเอ้ย โอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับจอห์นดี้นะฮะวัยรุ่นจับเงินล้านนะครับนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามันมีเกมอื่นอีกก็ น่าจะมันน่าดูนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอ้าวผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ใส่เสื้อเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับใครอยากลองเล่นเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะเข้ามาเล่นกันได้สุดยอดกูชอบมากแบบนี้ เต็มสิบเลยเกเรจริง
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป